สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับเนาะ ตอนนี้ก็สิโทรไปหาเซียนหนองคายเนาะครับท่านผู้ชม เอาแนวทางไปฝากพี่น้องป้องปายเฮาเนาะครับเนาะ ก็โค้งสุดท้ายแล้ว มื้อนี้ก็วันที่ 14 เนาะครับท่านผู้ชม สนใจบูชาเหรียญปู่ทวดกับพระศิวลีกับนาคกวดทรัพย์ก็ทักไลน์มาได้เด้อครับเด้อ ลงเบอร์ใต้คลิปเนาะครับเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ สิโทรไปหาเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วเลขเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง มื้อนี้ก็วันที่ 14 เนาะครับท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายแล้วสิมาตามแนวทางนำเซียนหนองคายเนาะครับท่านผู้ชม
ข้านี่เล่นโป
เดี๋ยวสิโทรไปถามเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ
ถ้ามึงอัดหัวกู 100 นัด คือว่ามึงเล่นโป มึงอัดหัวกู 100 นัดจังซี่ คือว่ามึงเล่นโป แม่นบ่ มึงเล่นโป เฮ็ด โอ้ แม่งไปเปิดโป
ครับผม
ฮัลโหล พ่อแต้มบ่ครับ
แม่นครับ
ผมเพชรพารวยครับ
โอ้ ว่ามันลืมกันแล้ว
บ่ครับ ยังบ่ลืมครับ อันนี้มันโค้งสุดท้ายเด้อบาดนี้ สิมาถามว่าโค้งสุดท้าย งวดที่แล้วก็ให้อัน 59 เนาะครับเนาะ
เออ 59 เนาะ
เออ งวดที่แล้วเรียกกัน
ปืนเนี่ยบ่มีปืน
พ่อก็ให้ 59 เรียกออก 95 ก็ถือว่าเข้าเนาะครับเนาะ
ครับ
บาดนี้งวดวันที่ 16 พฤศจิกาเนี่ยครับ บาดนี้
โอ้ โอ้
หมวดแม่เกียรติก็มาเอาไปเรื่อยๆ หมวดแม่เกียรติ ก็แม่เกียรติแม่หมู
โอ้ มาเอาแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้
แต่ว่าก็อีก เอาเลขล่าง เอาเลขบน บนล่างเลยบ่
เอาทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
บนหันนาน 0 กับ 1
อันเลขติดบ่ครับ
ครับ หลัก 10 มันนั่นละ
โอ้ เลขละ
10 หลักหน่วยก็บ่ว่ากันละเฮา
ครับ
0 กับ 1 นั่นบ่
ครับ 0 กับ 1
เอาไปใส่ 3 กับ 4
เอาไปใส่ 3 กับ 4
กูตาย
ครับ
อัน 3 กับ 4 แบบไหนครับ 43 บ่ครับ
บ่ อัน เอา 03 04 13 14 จังซี่แหม
โอ้ 03 04
1 1 3มันนั่นเอาเป็น 31 เด้อเลข13มันบ่ออกดอก
ครับเอาเป็น31ครับ
พ่อไปหาปูอยู่นานเรียกว่า
31 14
นี่ทีเดียว
อันนี้บนหรือล่างครับนี่
บนครับบน
บน
ครับ
ให้ซี่คู่นี่เห็นบ่ครับ
ครับ เอาเลขล่าง
เอาแทนเราอายุใส่ เราออกไปตรงกลาง
จับคู่แล้วบ่
ยังอยู่ครับเลขติดมันตัวใดครับ
เลขบนบ่
เลขอันเลขล่างไหมครับ
เลขล่างนี่เอา1กับ2ครับ
1กับ2
ครับ
โอ้ยว่างแล้วว่าทำ อุ้ย
จับคู่เลยครับ
จับคู่เอาเลขน้ำมันตัวติดมัน5กับ9ครับ
แดงเหลืองก็ตายแม่ง
5กับ9นี่จับคู่บ่ครับ
แดงเหลืองก็ตาย
ครับ
จับคู่
15 19
โอ้15 19
ครับ25 29
25 29
ครับ เลขล่างนั้นวิ่งเก้านะครับ เน้นเก้า
โอ้เลขเก้าโอ้อันที่ว่าอัน เลขติดมันนี่มีอัน มันสิมี1 2แล้วก็5กับ9บ่
แม่นครับ
โอ้5กับ9
เอาวิ่งกันเลยบาท1 1 5 1 9 2 5 2 9 ที่โต
ครับ
ไอ้เหี้ย
อันตัวบนมันนี่อีหยังก่อนมีอัน3กับ4
1กับ0นั่นบ่
ครับ1กับ0
3กับ4
3กับ4
ครับจับกันนั่นน่ะ
ครับ
โอ้ยเนี่ย
โอ้
แล้วเด่นมันบ่
บะ ครับบาดนี้ครับมันเน้นนะครับ บนเน้นตัวไหนครับบน
เดี๋ยว
บนนี้ผมมักติดหนึ่งไหมครับ
โอ้มักติดหนึ่ง
ครับ
เน้นก็ต้องเน้น31กับ14เนาะครับเนาะ
แม่นครับ เลขล่างอันนี้เก้า
ไม่วะ
ล่างกับล่างนี่อันเน้นเก้าเก้าหยังก็
มักส่วนตัวผมแล้วผมก็ซื้อหลายแล้วล่ะอัน29 92ตัวเดียว
โอ้ โอ้ครับ2992
ครับกลับตัวเนาะครับเพราะเลขมันบ่ได้ปักหลัก
ครับครับครับก็ต้องกลับน้ำเนาะครับเนาะ
มันจะเป็นเครื่องงวดหาเก้ามันบ่ได้กลับตัวผมก็บ่ได้กันเนี่ยนั่น
ครับ
คือแต่หาเก้า
แม่นอยู่ครับงวดอัน นั่นก็ให้อัน ให้59เนาะ
ครับ
เอาจังนี่เอาจัง
บนเด้บนให้วิ่งตัวไหนครับบน
บนวิ่งหนึ่งนะครับ
บนวิ่งหนึ่ง
ครับ
ที่แกเรียนชุดนี้เพื่อที่คือตาสวงไหน ไปซีมืออ่ะได้
บนวิ่งหนึ่ง ล่างวิ่งเก้า
ครับ
แต่ว่าล่างนี่ตัวเน้นคือ29เนาะครับเนาะ
แม่นครับ29
อืมครับ เกี่ยวเขาแล้วหรอบ่ครับ
โอ้ยผมบ่ได้เฮ็ดหน้าตัว
อ้าวแม่นบ่ครับ คือกันกับผมตัวนี้บ่ได้เฮ็ดให้หน้า
เจ้าแม่งอยู่
ผมมีให้ไม่น่าเฮ็ดน้ำเพิ่นหรอก
โอ้ <laughs>
แต่ว่าก็ได้กินข้าวไหม้ก้อนหมูนี่ล่ะ
แม่นบ่ครับ
แม่น
หน้าไปเฮ็ดได้กินข้าว
แพ้เบ็ดเลยที่จะพันแผล
ซุ่มเฮ็ดหน้ายังบ่ได้กินข้าวไหม้นี่ผมได้กินแตะโดนแล้วข้าวไหม้
<laughs>
พันแผล
<laughs>
อืม ขอบคุณหลายๆครับ ที่แบ่งปันท่านผู้ชมครับเนาะ
ครับกัน FC มันมักตัวใดก็ให้มันกลับตัวนำแน่เพราะเลขเฮาบ่ได้ปักหลัก
ครับ ครับครับแม่นอยู่ครับ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยก็ตายเกียร์รถบ่
เลขของเซียนหนองคายเนาะครับท่านผู้ชม เลขติดก็มีศูนย์มีหนึ่งมีสามมีสี่เนาะครับเนาะ บนเนาะครับเนาะบนให้วิ่งหนึ่ง บน แล้วก็มี จับคู่ให้กับ03 04เนาะครับเนาะ31 14เนาะครับเนาะ เน้นให้นี่คือ31กับ14บนนะครับเด้อบน บาทนี้ล่างเนาะครับท่านผู้ชมล่างให้วิ่งเก้าเนาะครับเนาะล่างให้วิ่งเก้า เลขติดล่างเนาะครับเนาะ1 2 5 9เนาะครับเนาะ จับ คู่ให้กับ51 19 25 29เนาะครับท่านผู้ชม เสี้ยนหนองคายเพิ่นก็ให้เน้น ล่างนี่ให้เน้น29เม็ดเดียวเนาะครับท่านผู้ชม ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วเลขกัน เสี้ยนหนองคายกับเขาเนาะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเขาเนาะเพิ่นให้มา59เลขก็ออก95เนาะครับเนาะ ไปพิจารณาเบิ่งมักกะตามบ่มักกะผ่าน ของมื้อนี้เห็นบ่แน่มานอนบ่ลูก เพิ่นก็บ่ฮู้กันว่าจะออกตัวใดเนาะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆร่ำรวยถูกหวยไปนำกันเนาะครับเนาะถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกัน โชคหมานสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม